หลังช่วงเวลาที่แสนลำบาก ในวันที่ทุกคนต้องปรับตัว ในวันที่ทุกคนดูแลตัวเอง ในวันที่ทุกคนต้องมีสติ ในวันที่ทุกคนทำเพื่อคนอื่น ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นใหม่ กำลังไปได้ดี แต่แล้วสิ้นปี 63 ทุกสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับว่าเราต้องกลับไปยืนตรงจุดเดิม จุดที่ต้องปรับตัวอีกครั้งเพื่อที่จะผ่านไปให้ได้ แม้จะต้องกลับไปอยู่จุดเดิมสักกี่ครั้ง พวกเราก็พร้อมที่จะรับมือ ทุกอย่างคือการปรับตัว ทำทุกอย่างให้เป็นปกติ คือการปกป้องดูแลกัน อยู่ห่างกันอย่างอุ่นใจ บางสิ่งควรต้องทำ บางสิ่งควรหลีกเลี่ยง ทั้งหมดเป็นโอกาส
การปรับตัวของเขาค้อคีรีธาราที่มีต่อสถานการณ์โควิดในรอบนี้นะคะ ก็คือเรามีมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยที่มาจากภายนอก มาจากลูกค้าโดยแม่บ้านนะคะทำความสะอาดโดยใช้แอลกอฮอล์ 100% พ่นฉีดในการที่ลูกค้าเข้ามาเช็คอิน เราก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ทั่วทั้งร่างกาย การทำความสะอาดห้องของแม่บ้าน ก็จะมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ภายในแบบ 100% นะคะ แล้วก็เสร็จหลังจากนั้นแม่บ้านหรือว่าพนักงานทุกคนแม้กระทั่งลูกค้าก็มีการสวมแมสอยู่ตลอดเวลา
เมื่อก่อนก็ขายดี แต่พอมาเข้ายุคของโรคโควิด -19 เราก็ไปขายที่ตลาดเนี่ยไม่สามารถไม่มีคนมาซื้อ ไอ้ผลผลิตที่เราขายก็ขายไม่ได้ ทีนี้เนี่ยเราก็นำผลผลิตนั้นกลับมาเราก็จะทำอย่างไรให้มันเกิดผลประโยชน์มากขึ้นไม่ต้องเสียหายเขาผลผลิตเราก็มาแปรรูปขายออนไลน์ ขายออนไลน์ยังไงเราก็มีกลุ่มลูกค้าของเราอยู่แล้วที่ไปขายผักประจำเมื่อก่อนนั้นก่อนที่จะเกิดในโควิด -19 เกษตรกรผู้บริโภคก็มารับอย่างที่บ้าน
ก็ในการปรับตัวในสถานการณ์โควิดการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ อย่างแรกคือเจนเนี่ยจะทำความสะอาดร่างกายของตัวเอง โดยการให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสดชื่นรู้สึก fresh ตลอดเวลา แล้วก็เจนเนี่ยจะเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ให้พร้อม โดยการเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่ หรือไม่ก็ไมค์หรือว่าก็หูฟังที่ตัวเองที่ต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ และหลังจากนั้นเจนจะทำความ ทบทวนบทเรียนก่อนที่จะเรียน ถ้ามีคำถามเนี่ยเจนจะ list คำถามไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ถามของอาจารย์ได้ว่าอันนี้คำถามตรงนี้ของเจนเนี่ยจะเป็นแบบคำตอบเป็นแบบไหนหรือ
การลงพื้นที่ในแต่ละครั้งนะครับ ผมจะต้องพกแมสหรือว่าใส่แมสตลอดเวลา พอลงพื้นที่ แจกแบบสอบถามกับ ชาวบ้าน ผมจะต้องทำความสะอาดปากกาก่อนที่จะมอบให้ชาวบ้านเพื่อเขียนแบบสอบถามนะครับ ผมจะมีการเว้นระยะห่างในเรื่องของ New Normal ก็คือเว้นระยะห่าง 1 เมตร พอกลับบ้านไปนะครับ ผมจะต้องถอดชุดและทำความสะอาดหรือว่าอาบน้ำครับ ทุกครั้ง
ในภาวะการระบาดของ ไวรัสโควิด -19 แต่ผมเชื่อว่าพวกเราชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น เป็นผู้ที่มีวินัย เป็นผู้ที่มี ความรู้มีความเข้าใจ ในการรับรู้ข่าวสารต่างๆของทางราชการ นะครับ รวมถึงในเรื่องของการปฏิบัติที่มีทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้นำเนี่ย สามารถที่จะ นำพาพวกเราให้รอดพ้นไปจากสถานการณ์นี้ได้โดยเร็วในอนาคต ผมคิดว่าคนเพชรบูรณ์นั้นจะ สามารถที่จะ ก้าวข้ามวิกฤตในครั้งนี้ได้ครับ
แม้ไม่มีใครรู้ว่าวิกฤตครั้งนี้จะยาวนานไปอีกเพียงใด แต่เราพร้อมปรับตัว และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ จะอีกกี่ครั้งก็ตาม แล้ววันหนึ่งพวกเราจะผ่านไปอย่างงดงาม